วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นำคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย เจ้าหน้าที่กองอำนวยการนักกีฬาไทย ผู้แทนนักกีฬาทีมชาติไทย เจ้าหน้าที่และผู้ฝึกสอนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานพระบรมราโชวาทเพื่อความเป็นสิริมงคล ในโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กรุงเทพมหานครและจังหวัดชลบุรี โดยประเทศไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันรวม ห้าสิบ ชนิดกีฬา ในโอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกระเป๋าเป้เครื่องแบบนักกีฬาทีมชาติไทย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายธนาชยประสิทธิ์รองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกระเป๋าเป้เครื่องแบบนักกีฬาทีมชาติไทย พร้อมบัตรประจำตัวนักกีฬาการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งจะส่งเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบทีมชาติไทย รายการ คิวโบ๊ท เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด ในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม โดยการแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามแข่งขัน โอเชียนมารีนายอชท์คลับ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาท แก่เจ้าหน้าที่และนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเพื่อความเป็นสิริมงคล
สามารถสร้างชื่อเสียง ซึ่งประเทศไทยเรา ข้าพเจ้าและพระราชินีมีความยินดี ที่ได้พบกับทุกท่าน และมีโอกาส ให้พรท่าน ก่อนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกม ซึ่งประเทศไทยเรา ได้เป็นเจ้าภาพ ในครั้งนี้ การเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันนั้น นับว่าเป็นเกียรติและในขณะเดียวกัน ก็เป็นความรับผิดชอบอย่างสูง กล่าวคือ นอกจากแต่ละคน จะต้องทำหน้าที่ของตน ในการแข่งขันอย่างเต็มกำลังความสามารถแล้ว ยังต้องทำหน้าที่ เจ้าบ้านที่ดี ที่มีน้ำใจไมตรี และให้ เกียรติผู้มาเยือนด้วย จึงขอให้ทุกท่าน รักษาสุขภาพให้แข็งแรง มีสติ มีสมาธิ และทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ข้าพเจ้าเองและคนไทยทุกคน ก็จะร่วม แรงร่วมใจกับทุกท่าน ในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี และสนับสนุน ให้กำลังใจท่านอย่างเต็มที่ ในการแข่งขันกีฬาทุกประเภท เพื่อให้ได้รับความสำเร็จดังที่ท่านตั้งใจมุ่งหมาย ขออำนวยพรให้นักกีฬาและผู้แทนประเทศไทยทุกคน มีชัยชนะในการแข่งขัน สามารถสร้างชื่อเสียง เกียรติคุณให้แก่ตนเอง ครอบครัว และประเทศไทยได้ทุกประการ
เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี นำนายแพทย์วิโรจน์โยมเมืองผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเงิน เพื่อฟื้นฟูและจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ทดแทนที่เสียหายจากเหตุอุทกภัย และพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานอากาศยานไร้คนขับ โดรน สำหรับค้นหาและสำหรับขนส่งอาหารกับสิ่งของ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดอื่นๆในพื้นที่ภาคใต้ อากาศยานไร้คนขับ โดรน สำหรับค้นหาที่พระราชทานนี้ เป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่องานค้นหาและกู้ภัย งานตรวจสอบและภารกิจฉุกเฉิน มีจุดเด่นคือระบบกล้องที่ประกอบด้วยกล้องหลายเลนส์ การมองเห็นในที่แสงน้อยโดยมีไฟเสริมที่ช่วยให้กล้องถ่ายภาพความร้อน ทำงานได้ดีขึ้นในที่มืดและมีควัน มีฟิลเตอร์ตัดรังสีอินฟราเรด ช่วยเพิ่มความคมชัดของภาพ และระบบป้องกันการชนรอบทิศทาง สามารถนำไปใช้งานค้นหาและกู้ภัย เพื่อใช้ในการค้นหาผู้สูญหายในพื้นที่ต่างๆ ด้านงานตรวจสอบสามารถใช้ตรวจสอบโครงข่ายไฟฟ้า โครงสร้างอาคารหรือสภาพป่า ด้านงานตอบสนองฉุกเฉิน ช่วยสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินในสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงด้านการเฝ้าระวัง สามารถใช้ในภารกิจเฝ้าระวังเพื่อความปลอดภัยสาธารณะ อากาศยานไร้คนขับโดรนสำหรับขนส่งอาหาร สามารถขนส่งพัสดุในระยะไกลและในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยาก มีระดับการบินสูงกว่า ห้าพัน เมตร มีคุณสมบัติโดดเด่นในการรองรับน้ำหนักบรรทุกที่มากและมีความปลอดภัยขั้นสูง สามารถขนส่งได้ทั้งโหมดกล่องเก็บสัมภาระและโหมดรอก สำหรับการหย่อนสัมภาระในพื้นที่ที่โดรนไม่สามารถลงจอดได้โดยตรง พร้อมระบบการควบคุมการแกว่งและระบบฉุกเฉินเพื่อตัดสายเคเบิลได้ มีระบบความปลอดภัยด้วยคุณสมบัติต่างๆ อาทิ ระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบทิศทาง ระบบแบตเตอรี่คู่เพื่อความน่าเชื่อถือ หากเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถเพิ่มน้ำหนักบรรทุกได้ด้วยแบตเตอรี่ก้อนเดียว มีร่มชูชีพในตัวที่จะกางออกอัตโนมัติ ในกรณีฉุกเฉินเพื่อลดความเสียหาย การควบคุมแบบ Dual Operator ช่วยให้สามารถโอนการควบคุมระหว่างนักบินสองคนในสถานที่ที่แตกต่างกันได้ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสในการพระราชทานสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ราษฎร
ขอมอบสิ่งของ แล้วก็ปัจจัยไปเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการช่วยเหลือ บรรเทาทุกข์ราษฎรในเรื่องน้ำท่วมก็ขอให้ได้เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆได้ทั้งงบประมาณได้เป็นประโยชน์ในการ ปฏิบัติงานต่อไป ครับ